สวัสดีครับอยู่กับจ้องดั้มซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็หลังจากฝนตกมาก็ทำให้ทีมงานเรานี่ก็ยากลำบากเหลือเกินครับในการเทดิน แต่ก็วางแผนได้ทำกันทุกวันครับ ทีมอื่นก็ยัง วางแผนไม่ได้นะครับเพราะว่าที่เทก็แฉะ เมื่อเช้าทำทางไว้อย่างดีครับนี่เอาดิน หน้าดินมาขนมาจาก ที่พักเลย เพื่อจะมาปูทางให้ทีมงานเราได้เข้ามาเทได้ เมื่อเช้าทีมงานแก้วสง่าไม่รู้นะครับประสานกันไม่รู้ วิ่งมานะครับนี่มาเทเอาปิดทางเราหมดเลย แต่ว่าตรงนี้มีที่เทไหมครับมีครับแต่ต้องทำทางขึ้นทางโน้นใหม่นะครับ ทางนี้ก็คือทีมงานเราเป็นคนทำ นะครับ เป็นคนทำกว่าจะทำได้ผมลูบไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอาหน้าดินมาลงเพิ่งเทได้คนละเที่ยว ทางทีมงานอื่นเขานี่มาไม่ยอมบอกไม่ยอมกล่าวครับมาเทเอาเทเอา เนี่ยดูครับสภาพความยากลำบาก กว่าจะได้เทแต่ละรถและเทแล้วก็ต้องดัน เพราะฉะนั้นก็ ต้องเห็นใจกันนะครับ ถามว่าไม่ห่วงนะครับที่เทครับมีให้เทแต่เราต้องทำทาง ที่จะต้อง โอ้ นี่เดี๋ยวดูโชเฟอร์หน่อย เนี่ยมันต้องเหยียบส่งช่วย แหมมาแบบเนิบ ไม่ได้ ไม่ต้องนิ่มดินอย่างนี้นิ่มไม่ได้ ห้ามนิ่ม ต้องส่งมานะครับตรงนี้จะมาแบบเนิบคุณก็มาหมดลมหายใจตรงนี้แหละ เนี่ย แค่นี้เอง ช่วงบ่ายน่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับ ดินตรงนี้ก็จะต้องเทไล่ข้างล่างอีกนะครับน่าจะได้ระดับตรงนี้ แต่ถ้าทีมงานอื่นที่จะมาก็มานะครับต้องทำทางขึ้นทางนู้น แล้วก็ค่อยย่ำมาเรื่อยๆดูผมย่ำมาจากทางนู้นอ่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนี่ รถไถนี่ เกือบจะไม่ได้อะไรเลย แต่ก็ต้องสู้นะครับเพราะว่าต้องทำให้ทีมงานเรา คล่องตัวให้ได้นะครับการวางแผนการจัดการ ต้องดู ต้องนวดไปเรื่อยๆนะครับต้องสู้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ที่เทนะครับถ้าจะรอให้ แห้ง วิ่งกันแบบอุตลุดเหมือน 2-3 วันก่อนไม่ได้ เพราะว่ามัน ฝนตกมา การวางแผนก็ต้องอีกช็อตหนึ่ง ดันไป ปูไปเรื่อยๆอีกครับนี่เอาดินนี่แหละปู อัดบดไปเรื่อยๆอีกดันน้ำดันโคลนให้ลงไปข้างล่าง ต้องสู้ หิง เอ้ย เลยเลยเลย ไปทางโน้นก่อนเลย รถเข้ามาเราก็ดันไปทางโน้นก่อน ไม่ใช่รถเข้ามาเราวิ่งมาดันทางนี้ เอามาด้วยหิงถึงที่ไหม เหยียบหน่อยหิงเหยียบหน่อย เร็ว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  เร็วหิงไหวไหม โอ้ ได้ช็อตเด็ด โลกโบกไอ้หิงให้ได้ช็อตเด็ดนั่นทางนู้นจมแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไหวไหม เด็ดไอ้หิงจบข่าว เฮ้ยขับรถไงจมมา นี่ ดูหัวหน้าครับหัวหน้า คล่องไหมหินอย่างนู้น คล่องไหม อยู่บ่อ
บอกว่ามันมีเยอะ
โอ้แม่เมื่อเช้ามีไอ้พวกนั้นมา ไม่เอาเลย
เจ้าทำงานอ่ะ
บอกว่าอย่าเพื่อไอเรากำลังปูทางจะได้ดีแม่มานู่นเททิ้งเททิ้งไปเลย เดี๋ยวครับรถไถใหญ่ จมมันก็ไม่ช้ำ ดันไปโน่นอย่างเดียวดันไปโน่นอย่างเดียว ไปทางโน้นเองสับลงทางโน้นเลย ปาได้ไปได้ระดับไปเลยตรงนั้นน่ะ ดันขึ้นไปให้มันได้ระดับ พอแล้วไอ้ตรงนี้ไว้อัดกองเลย แล้วไปปลายโน่นลงไปโน่นเดี๋ยวจะเอารถลากไปโน่น ตรงนี้อัดกองได้แล้วไม่ต้องดัน เดี๋ยวเราจะเทอัดอัดอัดแล้วก็ขึ้นปาดทีเดียวตรงนี้ถ้ารถมาถึงได้อยู่ ต้องไปเน้นทางโน้นแหละทางที่นี่ให้ทางโน้นมันแน่น มาแล้วเวียง ไอ้เวียงมาไม่เคยถึงบ่อครับ รถเครื่อง210แต่มาไม่ถึงสักที เดี๋ยวรอบนี้ดูเวียงดิจะถึงไหม อ๋อใจช่วยเวียงหน่อยดิ ลั่นลั่นพี่น้องลั่นลั่น เที่ยวแรกถึงจุดหมายปลายทาง อ๋อเริ่มอัดกองได้แล้ว นวดรองอื่นบ้างเวียง ช่วงบ่ายน่าจะโอเคนะครับ ช่วงบ่าย นี่ต้องมีสูตรนะครับดันโคลนไปเรื่อยๆ ไม่งั้นไม่ได้ที่เทนะครับ โอ้เหนื่อยครับเหนื่อยกับงาน ราคาก็กดกันกดไปกดมาก็ทีนี้ก็ทีมงาน นะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็ น้ำมันก็แพง ถามว่าได้เยอะไหมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับงานแบบนี้แต่ว่าเราทำเพื่อลูกน้องเราอยู่ได้ เท่าแก่ก็อยู่ได้ต้องช่วยกัน โอ้โหถ้าเอา47ดันนะครับพี่น้อง ตาย เอามาดู แต่ตุงทรงประกวดแหมมันขับรถไงของมันนะนี่ ไปโยกอยู่นั่นแหละทีนี้ แรงไม่ค่อยมีนะครับ ของตะตุง คอยดูได้ว่าจะถึงบ่อไหม มีอยู่3คันครับ ที่จะของทีมงานเสียสันก็มี คันหนึ่ง อันนี้นายเป็นเด็กหัดใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อย ดูครับรถไม่มีแรงด้วยแล้วก็ทีนี้ไปน่วมไปโยกเล่นน่วมตรงนั้นแหละทีนี้ รถมันเหยียบไม่ขึ้นด้วยนะครับ โอ้มาแล้วสิงควันดำ เอาหักมา เหยียบมาเลย นี่พี่น้อง ควัน เลยเลยเลย เลยเหยียบ ตรงตรงไปเลยไม่ต้องหักหรอก เลิกเลย เวลามาน่ะเหยียบส่งมาตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องหักว่ารถเราไม่มีแรง อ๋อส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ ไปทำมายังไงเชียงไม่เดินไม่เรียบเลยแต่ตุง อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับจุ๊กะสวัสดี